บาดนี้พ่อหอยให้ต่องวดเลย ปู่เพิ่นเถียงกันมาสองคนเก่ากันล่ะ กูสิบอกเลขมึงบอกเลขแข่งกับกูบอกว่าสั่นอันนี้สองคนเก่าล่ะล่างพร้อมผู้นี้เพิ่นให้น่ะ
เพิ่น
สวัสดีครับพ่อหอยคร
สวัสดีครับ
ับ
พี่น้องทุกคน
โอ้
พ้อกันอีกแล้วเด
พ่อหอยขึ้นห้น้าซื่นตาบานแถมมือนี้พ่อหอย
อ <laughs> มันเขามันเขา
โอ
ฮะ
อีห้ยังเข่าพ่อยังเขา
อิหยังเขาล่ะ
เลขสัตตัว
โอ้
<laughs>
ยเอาเข้าตัวได้ละพ่อหอยงวดวงหนึ่ง
เอากับหกหนึ่งเห็นดิ
โอ้
ล่างพร้อม
ย
หกหนึ่ง
บอกนะ แมน
ก็บอกแล้วความฝันต่องวดของพ่อหอยน่ะ
เออ
สุดยอดเลยยังสี่เลย
สุดยอดอีหลี
นะครับ
อันนี้ก็ฝันต่องวดแล้วนี่นะ
จ้า
ครับยกโป้ให้แถมก้อยให้พร้อมเลยความฝันต่องวดนี่เนาะเอาเอาก่อนอื่นโชว์จักหน่อยนะครับพ่อหอย
ยกโป้แถมก้อย
บ่เป็นธรรมดาดิครับ
จ้า
เบิ่งดูน่ะนะเห็นบ่หกหนึ่งนะ
คักๆเลยล่ะเต็มๆค่ะ
นอกจากหกหนึ่งแล้วเลขพระอาจารย์น้อยฝากมาเม็ดเดียวเก้าสามเจ็ด
อื
นะครับ
ม
จับคู่ออกมาเจ็ดเก้าเข้าบนตรงตรงคือกันพระอาจารย์น้อยบ่ได้เอามาจากไกลๆดิ
ครับ
เอามาจะใส่จ้ะ
เอาให้ถามเนี่ย
เอาเอาถามเลยครับผม
ที่อาจารย์น้อยที่อยู่บ้านเฮานี่มันบอกค่ะพ่อ
แมนครับ
บอกเอ้าเดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่ไส
อยู่นี่ละนิมนต์เพิ่นลงมาเฮ็ดศาลาซอย
โอ้บอกมาแล้วบอกค่ะ
เออแมน ฮะ
มาแล้วบอก
มาแล้ว
อยู่ไสล่ะเดี๋ยวนี้
พูดอยู่ต้นควายพุ่นน่ะแต่ว่าขาดกุฏิเพิ่นอยู่อยู่
เอา อ๋อค่ะ
เออขาดกุฏิอยู่พ่อหอยก็เลย
แม่นหยังคนมีโชคคือสี่คักสี่แน่สี่คักแท้
หกหนึ่ง
โอ้บอกอ๋อสี่หกหนึ่ง
นี่ ครับกับเจ็ดเก้าอยู่นี่
โอ้ค่ะ
พ่อหอยหันทางนี้จักหน่อยนะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าอยู่ซื้อไหนเนาะสิว่า
จ้ะโอเค นะ
ใช่นะ
จ้า
อืม
อ๋อโอเคค่ะ
นั่นละเอาเห็นเมดสุจอแล้วบาทนี่
เอา
จ้า
หกหนึ่งกับเจ็ดเก้า
แมนครับ
นะครับ
อืมเข่าทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
เลขออกแล้วมาเบิ่งได้หันนี่ป๊าดว่าซั่น
ครับ
เลขฝากเพิ่นกับเขาตรงๆตัวนี้ฮอดบ่กลับว่าซั่นว่า
ตรงๆเลย
อืม
เมื่อเจ้าไหนมันเป็นน้ำเจอูบริมาน้ำมูล
น่าสิเป็นจังสั้นครับ
<laughs>
นะพ่อยเอานี่นะครับเนาะก็คือเข้าตั้งแต่ต่องวดเลย
ต่องวด
ฝันต่องวดสำคัญมากๆของพ่อหอย
สำคัญมาก ๆ ครับ
นะครับ
ครับ
มานี่มื้อนี้พ่อหอยโทรตามบอกว่ามาด่วนๆมาเร่งๆมาเร็วๆ
แมน
โทรไปหาผมแต่เมื่อเช้าผมเฝ้ายังไงฮอดสี่โมงแลง
ฮอดสี่โมงแลง
ก็สิอยู่ไกลแท้ฮะไกลแท้บ่ฟ้าวปานนี้
อยู่ไกลกันคักได้เดี๋ยวนี้
ไกลเติบอยู่ไกลเติบอยู่นี่ตั้ง
มันอยู่ไกลกัน ไกลเติบอยู่
ตั้งหนึ่งกิโลนะพ่อหอยเนาะ
หนึ่งกิโล
โอ้ยยังดอกพ่อหอยโทรไปนะคล้ายๆกับสัญญาณมันบ่ติดแหมแล้วมันมีไอ้เด้งเป็นข้อความมาผมจังเห็นเด้
โทรศัพท์พ่อหอยบ่ดี
แม่นบ่
มันเจ๊งแล้ว
ผมมาเปิดไลน์เบิ่งไลน์ตอนบ่ายสามเอ้า พ่อหอยโทรมาอย่างเนาะบาทนี่เห็นมันมันเด้งอันข้อความมาดีบ่แม่นไลน์เนาะ
ว่าสิโทษแท้มื้อคืนตีสองครึ่ง
ตอนที่ฝันนั่นน่ะ
เพิ่นมาให้
โอ้ยเนาะ
โอ
เออ้ ว่าสิโทษนะสิว่าแต่ตีสองครึ่งนะ
ย
บ่ทันได้นอนตีสองคือบ่โทร
เออ
โอ้ยลืมเบิ่งกล้องแง่ของเมื่อกี้เอาบาดนี้เนาะอันนี้ก็คือ พ่อหอยนะครับตัวเลขพ่อหอยเข่าตองวดเลยนะครับแต่ว่าพ่อหอยเลขตัวนี้
ครับ
หาซื้อแทบสิบ่ได้เลยเนาะกะโอ้กะ
ครับผม
แมนจ้ะ
ทั้งดีใจที่เลขเข้าทั้งเสียใจ
ที่ซื้อบ่ได้
กับพ้องกันที่ซื้อบ่ได้ เอฟ ซี เพิ่น พ่ออยากเพิ่นอยากซื้อแต่เพิ่นก็ซื้อบ่ได้เห็นไหม
จ้าแมนจ้ะ
แม่น
เสียใจอีหลี
บาทนี้พ่อหอยให้ต้องวดเลยไปซื้อไว้เลย
ไปซื้อไปเลยเนาะลอตเตอรี่อยี่ไสนี่เฝ้าไปหาไปจองไว้
แม่น เฝ้าไปหา ไปจองไว้
นะครับ
พ่อหอยจะไปจอง มือนี่ละรถ
งอ
เอาบาทนี่สี่นาทีแล้วพ่อหอย
ได้
โอ้
ผมก็ลืมเบิ่งน้ำ
ตายแล้วตายแล้วเริ่มเบิ่ง
เล่าบาทนี่ความฝันตอนตีสองเนี่ยเป็นจังได
ตีสอง ปูเพิ่นเถียงกันมาปูสอง
สองปู
คือเก่าละสองคนเก่าล่ะ
อืม
เออเพิ่นเถียงกันมา
ครับ
เออโอ้ยว่าซั่นมึงก็ได้แต่มึงเนาะยาสูบกูก็บ่ได้สูบว่าซั่น
อ๋อ
เพิ่นว่าน่ะ
สองปูคุยกันสองปูคุยกัน
ปูสองปูคุยกันมาทาง
ครับ
เออมาเว้าอยู่เทิงหัวเลย
อืม
กูก็บ่ได้สูบ เอาคันจะสูบยาอีหลีว่าซั่นมึงก็บ่ให้กูสูบว่าซั่นเออ คันสิสูบยาเพราะเพิ่นเอาให้แล้วบัดนี้
ครับ
มีปู่อีกองค์นึงเอายาให้สูบพอสูบยาแล้วปั๊บ เออ กูสิบอกเลขมึงบอกเลขแข่งกับกูบอกว่าซั่นเพิ่นบอกอ่ะเออ
อาด
เพิ่นก็เลยอีปู่ที่ได้สูบยานั่นสองเก้าว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เอออีปู่บ่ได้ที่เอายาให้เนี่ย มาสองเจ็ดสตัวว่าซั่นสองเจ็ดสองเก้าสองเจ็ด
เอา
เอา
สองเก้าจนเสด็จ
เอาอีก
โม
ก็สิปลูกกันเออ
แล้วเออ
มันคือแบบหนังม้วนเก่านี่นี่
แมนอันนี้สองคนเก่าล่ะ
งวดที่ผ่านมาตอนต่องวดกับปูสองปูนี่ล่ะมา
เออ ปูสองปูนี่แหละมา
แล้วกา ที่มาให้พ่อหอยร้องเพลงให้ฟังกันวะ
แมน
บาทนี้มา เอาบอกเลขดู
เออ
ผู้หนึ่งว่าหกหนึ่งผู้หนึ่งหกสี่ผู้หนึ่งหกหนึ่งผู้หนึ่งหกสี่
เถียงกันแบบนี้แหละมันขึ้นนี่ก็เลย
โอ้ย
ปูผ่าขาว
ครับ
เออ
แล้ววันนี้งวดนี้ผู้หนึ่งบอกว่า สองเก้า
สองเก้า
ผู้หนึ่งบอกว่า
สองเจ็ด
สองเจ็ด
แม่นเถียงกันอยู่หันละ
ทั้งผู้สัมผัส
เออ
สัมผัสกับตั้งยาก นี่เนาะ
โอ้เล่าใจขนาดนี้เดี๋ยวนี้
เออ
มาแบบนี้ไหมมันเล่าใจอีหลีดิ
ว่า พ่อหอยว่าขันมาแบบนี้นะพ่อหอยว่าเคยเสียงด่วนกันสิเสียงอยู่หรอกไป
เออเสียง
สักสามสิบ
จ้า
นี่
มา
มันแมนบ่ล่ะครับพ่อหอยบาทนี้มันแมนอยู่บ่หือ
กับแม่บุญเราจะเป็นผู้เสียง
โอ
อ้
ก็ว่ายังสั่นเนี่
เออ
ืม
ยพ่อหอยบ่ได้เสียงดอก
บ่ได้
จ้า
แต่ว่าแม่
เสียง
จ้า
บุญเพิ่นสิไปเสียงเนาะ
ครับผม
จ้า
เอาเพิ่นไปเสียง บาทนี้สองเจ็ดกับสองเก้า อันปูสองปูนี่ผู้ใดเพิ่นบอกหกหนึ่งงวดที่ผ่านมา
ผู้เว้าคำแรก
ผู้ที่บอกสองเก้า
แมน
เป็นผู้บอกหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ผู้ที่บอกหกสี่หันงวดนี้บอกสองเจ็ด
สองเจ็ด
เอาบาทนี่ปูใดบาทนี่เออ
ผู้ใดบาด
ผู้
อัน
นี้
ใดล่ะติ
นี้คือเพิ่นมาท่ากันมาท่าแข่งกันนี่นี่สองปูนี่
มาท่าแข่งกันแม่น
จ้าจ้า
เออ
เพิ่น
พวกหอยก็คิดว่าจะสั่นแล้วเป็นตาตลกขึ้นอย่างนี้ความฝันไง <laughs> พวกหอยอดหัวบ่ได้
บ่ว่า บ่ว่าจะเป็นตาตลกเถาะ
อย่าว่าเป็นตะเถาะ
เออ
ตลก
ตลกอีหลี
เออ
แต่ว่าโอ้ยจังว่าก็อนุโมทนาสาธุน้ำปูอยู่ดอกปูเพิ่น
มันก็แม่นอีหลีโลดได้
จ้า
มาให้เนาะ
ล่ะเพิ่นมาบอกแบบนี้
เพิ่นอยากให้
แม่
มันก็แม่นโลดดิ
อีหลี
แม่นจ้า
เนาะเพิ่นอยากมาโผดผาย
เออ แม่นเพิ่นสิว่าพวกหอยหนึ่งกับพิการสองก็อยู่กินก็ยากจังซี่นะเพิ่นอาจสินี่เทิงเพิ่นจะเฮ็ดจากสร้างนำหั่นล่ะเพิ่นค่อยมาเพราะว่าพ่อหอยก็บ่ได้หนีจากที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ครับ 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 ครับ
จังซี่นะก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบ
จ้า
สองเก้า
แม่น
แล้วก็สองเจ็ด
แม่น
นะครับ
ล่างอย่างดีพุ่นละ
บู๊ย
อื ม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันล่างนี่ปูบอกหรือพ่อหอยบอกครับ
ปูบอก
<laughs> นึกว่าสิว่าพ่อหอยบอก
เออว่าที่ไปล่างว่าซั่นพ่อหอยเตรียม
โอ้
คือคักคือแน่แท้
ว่าสิเอาอยู่แต่ว่ามัน
อืม
ล่างพร้อม
คือสิ ล่างพร้อม
สิไปล่างติ
วังกี้นี่ก็หกหนึ่งกับหกสี่เนี่ยล่างพร้อมผู้นี้เพิ่นให้น่ะ
ล่าง
เพิ่นบอกว่าไหนตอนเพิ่นเถียงกันแล้วนะ
เฮ้
ล่างเด้อเพิ่นวางสิบ่พอ
ล่างว่าซั่น
บู
อุ๊ยหมายถึงบ่บ่แม่นเพิ่นเห็นอีหยังนี่บ่สะอาดบ่เพิ่นเลยบอกให้ไปล้าง
ย่านแม่นอยู่
ล่างถวยแน่บอกพ่อหอย
ล่างถ้วยเนี่ยว่าพอหอยกินเที่ยละใบสองใบถึงก็ล่างไว้ตลอดนี่แหละ
ครับ
เออ
เออ
แสดงว่าสิเป็นล่างอันนั้นอีหลีล่ะซั่นน่ะ
เออ
เลขล่างหั่นล่ะเนาะ
สอง
โอ้ยงามงามสองเก้ากับสองเจ็ด
งามอยู่ดิ สองเก้ากับสองเจ็ดงามอยู่ดิ
นะคะ
งามหมดเลยค่ะ คนมีโชคตัวไหนงามหมดเลยค่ะ
<laughs>
บอดี้งวดวังนึงนี่ผมก็บอกว่าหกหนึ่งกับหกสี่งาม
งาม
ครับ
จ้า
แมน
ได้บ่
บอ
<laughs>
เขาบ่ขายให้
เขาว่าขายให้ครับ
เขาบ่ขายให้
เขาบ่ขาย
คัดสันพ่อหอยก็สิได้อยู่
แมน
เขาบ่ขายอีดีแต่เลขงวดนี้ในสายตาพ่อหอยเบิ่งกะงาม
ผมว่า
งามอีกแล้ว
อื
เอ้าเดี๋ยวเริ่มความฝันพ่อหอยบ่ทันได้จบดิโอ้ยพ่อความฝันจบไปครับพ่อหอย
ม
ฝันแล้วจบแล้ว
จบแล้วมันบ่
อ่า
โอ้บาทนี้
จบบัตรสุดท้ายมาร่างนี่
ล่าง
ล่าง
บาทสุดท้ายบอกว่าล่างบาทนี้พ่อหอยก็เลย
เสด็จ
เสด็จขึ้นเสร็จปุ๊บมือนี้ก็เลยมานั่งคิดว่าสิเฮ็ดหยังกับพ่อหอย
เสด็จแปลว่าสะดุ้งตื่นนะคะ
ฮะ เพราะว่าอาจารย์เราบ่มีกุฏิสิสินะก็เลยอยากได้กุฏิน้อยจังหลัง
โอ
บ่ราคาแพง
้ บาทนี้ก็เลยคิดว่า
อ่า
อ่าตังในส่วนที่ว่าเสี่ยวมาเฮ็ดเกี่ยวกับอ่าที่อยู่น้ำอยู่น้ำผมตอนนี้นะครับกับว่ายังบ่ทันเอามานี่ดอกเพราะว่าให้เก็บไว้ก่อนรวบรวมให้มันพ่อว่าสิไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์ว่าซั่นที่คุยกัน
ครับ เออ เออ พอดีน้ำเฮามันพอใส่อยู่ก็เลยอย่ามาเฮ็ดกุฏิก่อน
เนาะ น้ำตอนนี้คือ ครับอ่าโซลาร์เซลล์นั่นบ่ทันได้ดอกแต่ว่าตั้งแท่งตั้งหยังต่อ
ครับผม เออ
สายทอทอพับอ่ะเอ้ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยลิ้นพันกันต่อทอแป๊บต่อไปหมดแล้ว
ครับ ก็ไปหมดแล้วได้ใช้น้ำแล้ว
ได้ทุก กุฏิแล้วได้ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วบัดนี้หลังจากเขาตั้งแท่งขึ้นจังซี่ น้ำมันที่เคยเปลือง สองร้อยได้ สองร้อยได้สองมือบ่พ่อหอย
แม่สองเทื่อเดี๋ยวนี้ดูได้สองเทื่อ
เมื่อนั้นแม่บุญซื้อมาหาลิตร
อืม
สูบได้สองมือแต่ว่าตอนนี้สองร้อยสูบสี่มือแล้วยังบ่ทันเบิด
สี่มือแล้ว ยังบ่ทันหมด
แปลกคือกันนี่
เออ
มันก็เป็นสั้นมัน
คือมันมันบ่ได้เอาไปไกลบ่ซั่นดิ
มันบ่ได้เอาไปไกลเฮาไปลดทอ
มันบ่ได้แปลกคือกันนี่มันอยู่ในถังใส่ไว้ซะก่อน
ฮะ อ๋อ
แม่น
ก็เลยว่าเอามันพอใช้ได้อยู่ว่าซั่นบัดนี้พระอาจารย์น้อยเพิ่นผันบ่มีกุฏิอยู่ว่าซั่นก็เลยว่า
แม่น
อยากเอามาเฮ็ดให้เพิ่นก่อนกะซั่นกะ กะสิได้แจ้ง เอฟ ซี ในส่วนนี้
ครับ
ที่เพิ่นมาซอยเฮ็ดบุญเนาะเฮากะ
แม่นครับ
กะอยู่ภายในส่วนนี้แล้วแต่ว่าสิเอาไปจัดการหยังภายในวัดจังซั่นก็ได้เนาะพ่อหอยเนาะคิดว่า
เออ จังซั่นละพ่อหอยก็จักสิเฮ็ดจังไหนเนาะแนวพระก็มาหลายองค์แล้วจริงๆนะ
ครับ ครับกะซั่นมื้ออื่นผมก็สิได้ไปเอามาส่งไว้เลย
ครับผม
เนาะเพราะว่าผมก็บ่อยากถือโดนคือกัน
แม่น ครับผม
นะครับมันมันเสี่ยงดิการเป็นคน
เปิด เปิดเปิดสองทางไว้พอ เปิดสองทางคันผู้หนึงฮะเกิดเพิ่นมีศรัทธาห้องน้ำสิจัดงานอยู่นี่มันสิพ่อบ่สินะก็
เออ
ผ่านๆไปในเด้อ
ครับ
เออ
อ๋อแต่ว่าปู่หมายถึงว่าอ่าที่สิเฮ็ด อ่าแท่งกำลังสิเฮ็ดขึ้น
ปฏิบัติธรรมแม่น
อ๋อ
เออ
มันในอนาคตเนาะ
เพราะว่าห้องน้ำเด่นซีก็
ครับ เดือนสี่เดือนสี่
มีพาองค์หนึงมามามื้อก่อนนี่มาขึ้นเสานี่ซอยพอดีแม่เขาเจ้ามาท่วมมาดีแล้วสิอยากให้จัดงานชีพามมาสั่น
ครับ เดือนสี่เห็นบ่ครับ
เดือนสี่
อ๋อ
ว่าอยากเฮ็ดคันไม่มีโอกาสก็อยากต่อห้องน้ำเนี่ยจังซี่ว่ามันก็
ครับ ครับ
สองห้องที่บ่ญาติกันหัวเนาะ
<laughs> เอายังอีกไก่เติบอยู่ดอกปูตอนนี้เพิ่งจะเดือน
เออนั่นน่ะ
ยังอีกไก่เติบอยู่นะมก
เดือนหนึ่ง
ข้าวๆไว้นะ
ราเนาะ
เอาข้าวไว้
ครับยังอีกไก่เติบอยู่ดอก
เสียไว้จังก่อน
<laughs>
ข้าพ่อหอย
เดือนมีนาแล้วเดือน
งวดงวดงวดมูหันเด้
อา
เออ
แล้วบัดนี้ในส่วนของมือนี่ครับหลังจากที่ปูมาแล้วบอกว่า อ่ามาขอกันสูบยา
แมน
พ่อหอยก็เลย ได้เอา
เอายาสูบ
เอายาสูบเอาน้ำเอาของถวายปูแล้วมือนี่
เอาของหวาน ครับผม
อืม
นะครับเราก็ในส่วนของวันพระก็จังคอยสิถวายผลหมากรากไม้อีกรอบนึง
ครับผม
นะครับกะโอ้จังว่าขอบบุญขอบคุณปูได้หลายมาโผดภายตั้งแต่ตองวดเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
เอาพ่อหอยโชว์ทบาทนี่ <laughs> สิบเอ็ดนาทีแล้ว <laughs> พอดีครับพอดีเลยกับเวลานะครับ
หันทางอีกนิดหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ
นี่คือหนังม้วนเก่านะครับ คือกันกับงวดที่ผ่านมาปู สองคนคือเก่าปูผาขาวคือเก่าผู้เก่าพร้อม มาเถียงกันคือเก่านะครับรอบที่แล้ว ผู้หนึ่งบอกหกหนึ่งผู้หนึ่งบอกหกสี่นะครับรอบนี้ ปู ท่ากันเอง ปูท่าปูอ่าปู
แมน
จ้ะ
ปูท่าปู
ท่าปู เอออยากกันได้สูบแล้วมาบอกเลขแข่งกันพะนะ
มาบอกเลขแข่งกัน
ครับผู้หนึ่งว่าสองเก้าผู้หนึ่งว่าสองเจ็ด
แมน
นะครับ ลองเบิ่งว่า ปูผู้ที่บอกหกหนึ่ง งวดนี้บอกสองเก้า ปูที่ที่บอกหกสี่งวดนี้บอกสองเจ็ด
สองเจ็ด
ลองเบิ่งว่าปูผู้เก่าสีแม่นคือเก่าบอ
จ้ะ
ครับ
อ่าโอเคค่ะ
หันมาอีกหน่อยพ่อหอย ครับฟังทางนี้มันบ่เห็น ครับโอเค
อ่า
เอาลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะนี่ก็เป็นแนวทางต่องวดนะครับแต่
จ้า
แมน
ว่าต่องวดนี่แหละสำคัญนักแล
สำคัญมากๆค่ะ
ครับ
พ่อหอยฝันต่องวดนี่ตามหลักมันเคยเข้า
ครับ
อืม
งวดเมื่อกี้ก็ต่องวด
ครับ
จ้า
เอาบานนี้เอาให้โอเคครับผมชัดเจนแล้ว
ครับ
จังไรกัน โอ้ขอบคุณพ่อหอยหลายๆนะครับ
ครับผม
โทษ ตามตั้งแต่เช้าเลยแต่ว่าพอดีโทรศัพท์มันมีปัญหา
แมน
นะครับกับ
มีปัญหา
กว่าขอความจะเด้งไปกว่าผมจะได้โทรกลับนอกจากยังมือแรงแต่ว่าก็จังได้ก็ขอบคุณพ่อหอยนะครับ
ยังมือแรก ครับผม
เอามื้อนี้ก็สิรบกวนซ้ำนี้ครับพ่อหอยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับโชคดีทุกคนเด้อปีใหม่พี่น้องก็ได้ เนี่ย